นี่ไฮไลท์เนี่ย โอ้โห โอ้ นี่
น้องนั้นงามเหมือนเอ้ยงามบ่มีผิด ได้แต่คิด บ่ฮู้จะตัดสินใจ สองน้อง สองงามงามคู่กันไป ฮักเอ้ยใหญ่ งามงามน้องผู้โสภา
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຮັກແພງ.
ໂອ້ຍ ຮັກແພງຄືກັນ.
ຕອນແລກໄປແທ້ໆ.
ເອີ ໄປແທ້ໆເດີ.
ໄປແທ້ໆ โอเค ดูเขาเตรียมสถานที่นะ โอ้ สถานที่นะ อันนี้ซุ้มเขาถ่ายรูปเนี่ย ບ່ອນเขาถ่ายรูปเนี่ย สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานแต่งของพี่น้องที่ฝั่งลาวที่ท่าแขกนะครับ เสียงหายแล้วทุกคน ไม่สบาย ตอนแรกว่าจะไปดูเขาแห่เขย ตื่นก็ไม่ทันนะ ตอนนี้ก็ได้แต่มาดูเขาอะไร งานเลี้ยงเนาะ ตอนนี้เขากำลังเตรียมสถานที่อยู่เนาะ เสียดายมากนะ ตื่นไม่ทันไปดูเขาแห่เขย โอเค เดี๋ยวไปติดตามดูบรรยากาศนะ งานเลี้ยงงานแต่งที่ฝั่งลาวนะครับ เขาจะเป็นแบบใดนะ เคยถ่ายแบบที่เราไปตามหมู่บ้านตามอะไรแล้ว อันนี้ลองมาดูแบบในเมืองดูบ้างนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ จะแตกต่างกับที่ไทยแค่ไหนนะครับ ไป เดี๋ยวติดตามกันดีกว่า เข้างานเนี่ย เสียงไม่มีแล้วทุกคน เราก็ไปเข้างานกับเขา นี่มือกล้อง นี่มือกล้อง มือกล้อง
ออกยูทูบ
โอ้ ปกตินี่เราไปแต่งาน เขาเรียกอย่างนะ งานแบบตามบ้านๆ เนาะ อันนี้มาแบบหรูหราไฮโซเลย เอาถ่ายคลิป เอาถ่ายคลิปสะดวกสะดวกหน่อยดิ
นี่เอาตัวนี้
เอาถ่ายคลิปสะดวกสะดวกหน่อยดิ
ตัวนี้เลย
เอานี้เลยเหรอ โอ้โห
ເອົາແລ້ວນະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
มันกลางหมด มันกลางหมด
เออ หลบในหน่อย เออ
ไปที่จุดเดียว ร้านเดียวนี่ครับ
จะฮักเจ้าตลอดไป เจ้า ได้เขยใหม่ ทางฝ่ายหญิงก็ดีเนาะ ทางฝ่ายชายก็ดีใจเพิ่นได้ลูก
ครั้งแรกๆ ครับ ที่มีโอกาสได้
เอา
เอ้ย เจ๊ยิ้ม มีใส่รถ
เจ้า เช่าเด้อ ขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวก้าวขาขึ้น เอาจักบาทหนึ่งเนาะ ก้าวขาบาทหนึ่งเนาะ
ช่างภาพสามสี่คนเนี่ย นี่ไฮไลท์เลยนี่ ไฮไลท์เนี่ย โอ้โห โอ้ นี่เขา
และเตรียม
เตรียมน้ำเนี่ย น้ำดื่ม
และพนักงานเฮียเชิญทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
งาม
ก้าวขาออกไปอีกจักหนึ่งก้าวเนาะ เพื่อจะได้รับพวงมาลัยดอกไม้จากทางเจ้าภาพใหญ่เนาะ เจ้า พนักงานเฮียเชิญทั้งตางหน้าให้แก่เจ้าภาพเนาะ พร้อมด้วยภรรยาขึ้นคล้องพวงมาลัยดอกไม้ให้แก่ทางคู่สมรสใหม่ ขอถือเป็นเกียรติเรียนเชิญเนาะ เจ้า ขอเรียนเชิญท่านวงเพชร จิตปัญญา พร้อมด้วยภรรยาเนาะ ขึ้นเป็นเกียรติคล้องพวงมาลัยดอกไม้ให้แก่ทางคู่สมรสใหม่ ขอถือเป็นเกียรติเรียนเชิญ พร้อมทั้งขอเสียงตบมือจากประธานแน่เนาะ
งาม งาม
ตั้งกล้องให้มันมืดๆ
นี่เขาคล้องพวงมาลัย
เจ้า เรียนเชิญท่านพร้อมด้วยภรรยาถ่ายรูปภาพร่วมกับคู่สมรสใหม่ เจ้า เจ้า
ก่อนอื่นขอเรียนบรรดาท่านบรรดาแขก ท่านหญิงท่านชายที่เคารพนับถือ ขอแสดงความเคารพนับถือมายังพ่อแม่ผู้ปกครอง เจ้าโคตรลุงตาทั้งสองกำสองฝ่าย ขอแสดงความปลื้มปีติยินดีนำคู่สมรสใหม่ ก็อิงใส่ความมักฮักและตกลงปลงใจของคู่บ่าวสาว และอีงใส่ฮีตคองประเพณีอันดีงามของชาติก็คือ กฎหมายว่าโดยครอบครัว และในโอกาสอันมีความหมายความสำคัญ ในโอกาสอันเป็นสิริมงคลนี้ ก็ได้เชื้อเชิญบรรดาท่านบรรดาแขก เพื่อนสนิทมิตรสหายทางใกล้ทางไกลมาร่วม อันที่หนึ่งก็แม่นมาร่วมเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจสนับสนุนให้แก่คู่สมรสใหม่ อันที่สองก็แม่นเพื่อมาร่วม
รีวิวอาหารในงานแต่งครับ อันนี้คือ เป็ดพะโล้ ต้มจืดครับ ต้มจืดใส่ หมูสับแล้วก็ เขาเรียกอะไรแล้วจำไม่ได้แล้วที่มันเป็นไข่ยัดไส้อะยัดไอ้ในไส้อะ แล้วก็ ข้าวผัด อันนี้แกงจืดสดอร่อยมากคล่องคอ เป็ดก็อร่อยครับ เนี่ยมันไม่ใช่เต้าหู้ทุกคน แต่ว่ามันเป็นไข่ที่ยัดไส้ใน ไส้เขาเรียกอะไรแล้วนะ ลูกอะไรแล้วนะจำไม่ได้แล้ว อร่อยมาก อร่อยมากอ่ะ เป็ดเอาทุกคน อ๋ออันนี้คือพามาอยู่ดูรีวิวห้องน้ำ คือกลัวเขาจะไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ไหนแบบไหน อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหน
ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยนะโอ้โห บรรยากาศครับ
หากน้องบ่ตี อ้ายยินดีฝากดวงชีวา
ช่วยเป็นภาระทุกอย่าง ให้สมดังปรารถนา ให้คู่สมโลกสมฮักสมดังอุลา พ่อแม่เพื่อนฝูงทั่วหน้า ต่างก็มาให้อวยพรใส่
ขออนุญาต จัก10 นาทีเนาะไปย้ายใส่สวยรถแด่เนาะ เพราะว่าปัจจุบันนี้รถของทางได้ตัน ปิดเสียงของเจ้าภาพ ໂອ້ ສາວງາມເຂດແຄນແດນເໜືອ ປາດຖະໜາທຸກເມື່ອ ສາວເມືອງເໜືອ ໂອ້ເບີເອົາ ຮັກກັນໝັ້ນແກ່ນ ເປັນແຟນແສນສຸຂີ ຖ້ອຍຄຳນ້ອງເອີຍວາຈີ ເໝືອນມີມົນຂັງຝັງໃຈ.
ໂອ້ ບ່າວໃຈ ຢ່າໄດ້ປາກວ່າ ເອົານ້ຳຕາທາຫວານ ໃສ່ຄຳຫວານໃຫ້ນ້ອງຫຼົງໄຫຼ ຢ່າໄດ້ບໍ່ແນ່ ພຽງແຕ່ໃຫ້ລົງລົງໃຈ ໃຫ້ມີພະຍານສອງຝ່າຍ ມັນໄກ
ໄດ້ແຕ່ຄຳຄວນເພີລຳເພີ ໂອ້ຈອມຂວັນ ເຈົ້າສະຫງ່າງາມທັງນ້ຳໃຈ ນ້ອງນາງງາມເໝືອນເອື້ອຍງາມບໍ່ມີຜິດ ໄດ້ແຕ່ຄິດ ບໍ່ຮູ້ຈະຕັດສິນໃຈ ສອງນ້ອງເອີຍ ສົມຄວນງາມຄູ່ກັນໄປ ຮັກເອື້ອຍໃຫຍ່ ນາງງາມນ້ອຍຜູ້ໂສພາ ຜູກໃຈເມື່ອຮັກນັ້ນມີບັນຫາ ໂອ້ ຍາກນັກໜາ ເພາະສອງຄົນນັ້ນງາມເໝືອນກັນ. ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າ ແມ່ຍິງລາວ ສຸພາບສະຕີລາວເນາະ ຄວາມເປັນເອກະລັກວັດທະນະທຳລາວ ອັນມີສະເໜ່ໃນຕົວກໍຄືສຸພາບສະຕີລາວເນາະ. ເອື້ອຍກໍງາມ ນ້ອງກໍງາມ ຊິລົມໃຜດີ ນ້ອງນັ້ນງາມ ເໝືອນເອື້ອຍງາມບໍ່ມີຜິດ ໄດ້ແຕ່ຄິດ ບໍ່ຮູ້ຈະຕັດສິນໃຈ ສອງນ້ອງເອີຍ ສົມງາມງາມຄູ່ກັນໄປ ຮັກເອື້ອຍໃຫຍ່
ยังงานน้องผู้โสภา ຂໍແອວກັນແລ້ວກັນ ຂອບໃຈເດີ. หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ หากว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันอยากให้เธอได้ฟัง บอกให้โทร โทรไปหาเธอเรื่อยเปื่อย เธอก็ยอมแต่ใจชอบเธอไม่เบา ใจเจ้าดำไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอา ไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอก แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร เอา โซ ຂໍເປັນກຽດກັນແລ້ວກັນເດີ ຈາກສຽງເພງນີ້. ก็เลยมาร้องเพลงบอกดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจมันร่ำรอ อยากจะมอง จะมองหน้าเธออีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ มีเพียงหนึ่งคำที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชาย I love you.
ສືບຕໍ່ກັນແລ້ວກັນ ສຽງເພງ. ສືບຕໍ່ແອວກັນແລ້ວກັນເດີ. ຂໍແອວນາງສາວຊຽງຂວາງກັນແລ້ວກັນ ມອບໃຫ້ທາງສຸພາບສະຕີ ສຸພາບບຸລຸດ.
ເທິງແຜ່ນດິນອັນແສນແພງ ຂອງປະຊາລາວຜູ້ອາດຫານ ຍັງມີສາວສວຍງາມ.
ກອດຜູ້ໃດ ບໍ່ຖຽງນ້ອງ. ເອົາພິເສດເທຍລະໜ້ອຍກໍແລ້ວກັນເດີ. ເອົາພິເສດທາງຄຸນແມ່ໜ້າເວທີກໍແລ້ວກັນ. ເອົາເຍອະ. ເຖິງນ້ຳຕາຟ້າດິນວ່າງເລີຍ ເຂົາທຳກັນຢ່າງບໍ່ເຄີຍ ເຂົາທຳກັນຢ່າງບໍ່ເຄີຍ ນ້ອຍໃຈເຈົ້ານ້ອຍເຈັບພໍທີ.
ເຈົ້າ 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 ພິເສດການສະແດງຄວາມຂອບໃຈຈາກເຈົ້າຂອງຫ້ອງເນາະ ພິເສດທັງເຈ້ອໍລະດີ ແລ້ວກໍເຈ້ແສງມະນີ ສັງສັນມາຈາກພາກເໜືອນີ້ເນາະ ເຈົ້າ. ເປັນເຈ້ແບບວ່າ ກໍມີແບບນີ້ເນາະ ມີພວກເຈ້ບ້ານຍ່ອມຄັກ ເຈ້ບ້ານປາຍ
เอาจริงแล้วก็บ่กล้า แต่หลายเทื่อโพดที่อ้ายขอโทษแล้วที่เสียงจึงขอเป็นตัว ลา
ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຂອບໃຈ.
ເມືອເຮືອນເຮົາເດີ ເມືອເຮືອນເຮົາກໍໄດ້ເຮືອນເຮົາກິນຕໍ່ອີກຢູ່ເຮືອນນະ.
ອໍ
ຂ້າງົວສອງໂຕ.
ໂອ້ ມື້ອື່ນນະ
ເດີ
ມື້ອື່ນ ມື້ນີ້
ນີ້ແຫຼະ ໄປຕໍ່ກິນຢູ່ເຮືອນ
ໄປຕໍ່ ໄປຕໍ່
ມື້ແລງ ດຽວໄປຕໍ່ທີ່ເຮືອນ.
ເອີ
ໂອ້
ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ປິດ 4 ໂມງເດ້ 5 ໂມງກໍຊິມີງานແລງ.
ອໍ
ແລ້ວເຮົາຊິໄປກິນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ. ຖ້າບໍ່ໄດ້ໄປໃສລະໄປຕໍ່ຮ້ານເຮືອນເຮົາເດີ. ຖ້າໄປບໍ່ຮູ້ລະໄປຫາ
ຢູ່ຮ້ານ
ແມ່ບ້ານເຮົາ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າພາໄປສົ່ງຮຽບຮ້ອຍ.
ໂອເຄ
ໂອເຄເດີ ໝົດທຸກຄົນເດີ ຖ້າມີເวລາເດີ.
ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ.
ໂອເຄ ຂອບໃຈ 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 ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ຮັກແພງ
ຮັກແພງຄືກັນ.
ຕອນແລກໄປແທ້ໆ.
ເອີ ໄປແທ້ໆເດີ.
ໄປແທ້ໆ ໂອເຄ.
ໄປໂລດ.